ในส่วนของการบริหารจัดการโควิด เรื่องของการ ตรวจต่างๆ ตรวจเนี่ยถ้าถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้มี การสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่วินิจฉัยแล้วเนี่ยเขาสามารถตรวจแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับสปสช.เป็นคนจ่าย พอตรวจในค่าตรวจเสร็จก็ไปสู่การรักษา การรักษาเนี่ยนะครับ เราก็ในโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง เราก็มีเรียกมีการ ประเมินรายหัว แล้วก็ให้สปสช.เป็นคนดำเนินการทั้งหมด ซึ่งอันนี้ เป็นหลักการนะครับว่าสปสช.จะเข้ามาดูแลเป็นรายหัว แล้วก็เป็นการเคสเบิกจ่ายในค่ารักษาในหมวดค่ายาหรือหมวดอะไร เพราะว่าอันนี้มันมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนทั้ง
ครับ
ค่ายาฟาวิพิลาเวียนะครับ ที่เป็นยาที่เชื่อว่า ให้กับคนป่วยที่มีอาการเริ่มมีอาการรุนแรงแล้วเร็วจะทำให้อาการลดอาการรุนแรงลงได้ดี อันนี้ก็ฟรีทั้งหมด สรุปคือประเด็นว่า คนผู้ติดเชื้อโควิดคนไทยนะครับ หรือคนที่เดินทาง กลับมาจากต่างประเทศ นะครับ อันนี้ก็เรียก state quarantine อันนี้ก็ฟรีทั้งหมดนะครับ
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ การฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั้งประเทศนี่ก็ฟรี แต่ว่าในประเด็นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการร้องเรียนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะว่า คือในสังคมไทยมีความหลากหลายมากในเรื่องของ ประเภทสถานพยาบาลหรือกิจการ ต่างๆนะครับ หรือ ความต้องการของคนในสังคมมีความแตกต่างกัน อย่างเช่นเราโดยเจอกรณีที่กรุงเทพเนี่ย มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะครับ แล้วคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ที่เป็นคนมีฐานะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะไป ขอรับบริการนะครับ เช่นเขาไม่สบายใจว่าเขา จะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่นะครับ แล้วเขาก็รีบเพื่อความมั่นใจตัวเอง
ครับ
ก็วิ่งไปตรวจในสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลเอกชน อันนี้เริ่มต้นเนี่ยเราพยายามที่จะบอกว่า ถ้าไม่ใช่ผู้มีสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย เราก็อยากให้ตั้งสติสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่มี ความเสี่ยงต่ำไปแย่งกันตรวจในที่ สถานที่ที่มีคนมาแออัดกัน ก็จะทำให้ทั้งคนที่มีโอกาสเสี่ยงสูงที่ต้องรีบตรวจให้เร็วที่สุดเนี่ย เสียโอกาส มีหนำซ้ำถ้ากรณีที่เป็นผู้เสี่ยงต่ำและไปแออัดยัดเยียดเพื่อต้องการทราบเพื่อความสบายใจเนี่ยก็จะทำให้เขามีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อไปด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ในสถานการณ์หรือพื้นที่ระบาดที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะและเป็นชุมชนในเมืองเนี่ยการตรวจจำนวนมากก็จะเป็นเรื่องดี เพราะว่าตรวจเยอะเท่าไหร่ก็จะทราบว่ามีผู้ติดเชื้อมากเท่านั้น และเมื่อเราพบผู้ติดเชื้อเนี่ยเราก็จะสามารถเอาเขาไปกักตัว แล้วก็ไปสอบสวนเพื่อหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปควบคุม เพื่อไม่ให้ไปแพร่กระจายเชื้อต่อไปได้ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดพยายามอธิบายพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องของ ทั้งสถานการณ์นะครับ ทั้งความต้องการของประชาชนเองนะครับ แล้วก็เป็น ในฟังก์ชันพื้นที่ที่มีการระบาดเพราะฉะนั้นจึงมีความต้องการที่แตกต่างกัน เลยทำให้การรักษาการตรวจนะครับหรือ การกักตัวใน state quarantine จึงมีทางเลือก นะครับให้กับคนกลุ่มคนที่มีความต้องการ ทางเลือกเช่นว่านี้ก็คือสมมติเดินทางจากต่างประเทศไม่ต้องการไปพักที่ฟรี ผมกระทรวงสาธารณสุขก็ทำเรื่องASQ ก็คือ Alternative Quarantine State Quarantine ก็คือว่าไปพักโรงแรมแล้วโรงแรมเข้าร่วมกับเราแล้วเขาเต็มใจจ่ายซึ่งนี่มีศักยภาพจ่ายเขาก็จ่ายเขาก็สามารถไปพักในที่ที่ มีความสะดวกมากขึ้นสถานที่ที่ดีขึ้นแล้วก็อยู่ในมาตรการของรัฐบาล นะครับสองการตรวจเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ถูก วินิจฉัยว่าเป็นผู้มีความสัมผัส เสี่ยงสูงแต่เขาต้องการตรวจเขาก็ไปจ่ายตังค์เขาเองที่โรงพยาบาลเอกชนก็เกิดแบบนี้ขึ้นมาส่วนการรักษานี่เช่นกันนะครับเพราะว่าการรักษาเนี่ย ในช่วงที่มีคนติดเชื้อเยอะเนี่ย โรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวโรงพยาบาล ที่ผมทำหน้าที่อยู่เนี่ยเรารวม โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลกทมโรงพยาบาลทหารตำรวจเข้าด้วยกันเพราะว่าโดยศักยภาพของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราไม่ได้มีโรงพยาบาลอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับเรามีแต่โรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์เพราะฉะนั้นเราจึงอยากมีความร่วมมือกับโรงพยาบาลใน ทุกเครือข่ายทั้งเอกชนทั้ง โรงพยาบาล ในกทมนะครับทั้ง โรงพยาบาลในส่วนของ UHosNet เพราะฉะนั้นเมื่อเอกชนเนี่ยถ้าเราต้องการที่ให้เขามาช่วยดูแลคนไข้เนี่ยในเชิงธุรกิจเนี่ยปกติเขาก็ไม่เข้าร่วมอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขา รับบริการในกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงนะครับแต่เราก็ขอว่าขอให้เขามาช่วยแล้วเราก็เอาเงินรายหัวของเราเนี่ยจ่ายให้เขานะครับแต่เราอาจจะ
ค่ะ อืม
เพิ่มแรงจูงใจให้เขาคือคูณ อัตราส่วน 25% ให้กับเขาเพื่อให้เขาได้คือต้นทุนก็สูงกว่าเราเพื่อให้เขาเข้าร่วมโครงการในการดูแล ไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนจะได้ดูแลคนติดเชื้อในประเทศเราอย่างดีแต่ว่าเราก็ จ่ายค่าใช้จ่ายนี้ทั้งหมดเป็นเงินงบประมาณของรัฐบาลทั้งสิ้นอันนี้ก็ต้องถือโอกาสตรงนี้ตอบประชาชนนะครับตอบคุณหนิงตอบคุณบรเมศว่าการจัดการเรื่องงบประมาณทั้งหมดเนี่ยใช้เงินจำนวนมากครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัย การตรวจ การให้ยานะครับหรือการรักษาพยาบาลเนี่ยต้องเต็มที่ด้วยคุณภาพด้วยและก็ต้องประหยัดเงิน ทุกบาททุกสตางค์ให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนด้วยแต่ก็เน้นการจัดลำดับความสำคัญที่เราให้เรื่อง การรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพปลอดภัยนะครับเป็นอันดับแรกๆก่อนแล้วก็การจัดการทรัพยากรทั้งหมดด้วย เงินงบประมาณของประชาชนที่มีด้วยประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้ดีที่สุดครับ